ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Santaya Technology Channel คลิปนี้เป็นซีรีส์ อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะครับ เกี่ยวกับการเรียนรู้วงจรอิเล็กทรอนิกส์ด้วยโปรแกรม Tinkercad อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราจะเรียนรู้กันในคลิปนี้ก็คือลำโพงเปียโซ ตัวนี้คือตัวอย่างอุปกรณ์จริงของลำโพงเปียโซที่เราพบเห็นในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือจะอยู่บนแผงเมนบอร์ดของ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็น พี ซี ที่เราพบเห็นนะครับ ก็จะมีอยู่สองขาอุปกรณ์นะครับ ขาซ้ายแล้วก็ขวา สังเกตตรงนี้นะครับ ก็จะมีรูป เครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวก แสดงถึงขานี้เป็นขาบวก ส่วนด้านนี้ไม่มีแสดงด้านบนก็หมายถึงเป็นขั้วลบนะครับ เวลาไปต่อใช้งานก็ต้องคำนึงถึงขั้วให้ถูกต้อง ถ้าต่อขั้วไม่ถูกต้องก็ไม่ได้ยินเสียงนะครับ เรามาดูถ้าเราพบเห็นในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ จากตัวอย่างเป็นวงจรเครื่องขยายเสียง โอ ที แอล สามสิบ วัตต์ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ output นะครับที่ ที่เป็นของวงจรเครื่องขยายเสียงก็คือ ส่วนของลำโพงนะครับ ตรงนี้ครับสัญลักษณ์ ของ speaker หรือลำโพง ก็จะมีขั้วขั้วบวกและก็ขั้วลบนะครับ โดยขั้วบวกก็จะไปต่อเข้ากับ output ของวงจรขยายเสียงขั้วลบก็ต่อไปยัง ground ของวงจรนะครับ ก็ลำโพงก็ทำหน้าที่เปลี่ยนสัญญาณไฟฟ้า ให้เป็นสัญญาณเสียงให้เราได้ยินนะครับ ถ้าเราไปพบเห็นในวงจรอิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับเสียงนะครับ เราก็จะพบลำโพงอยู่ในส่วนของ output ให้เราได้ยิน เดี๋ยวเรามาดูในโปรแกรม Tinkercad อยู่ในส่วนของ Component Basic นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่าง ก็จะเห็น รูปของ เปียโซนะครับ ที่มุมขวาล่างตรงนี้ ให้เราคลิกลงไป เสร็จแล้วก็คลิกที่แผ่นงานของโปรแกรม Tinkercad แล้วก็ซูมเข้าไปนะครับ นี่คือตัวอุปกรณ์ในโปรแกรม Tinkercad ลำโพงเปียโซ เมื่อคลิกลงไปที่อุปกรณ์นะครับ เราจะเห็น pop-up ขึ้นมาเปียโซ นี่คือชื่อของอุปกรณ์ name หนึ่งก็คือ speaker ลำโพงตัวที่หนึ่งนะครับ สังเกตตรงนี้จะมีขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบ นะครับ เวลาไปต่อใช้งานก็ให้ดูในวงจรด้วยนะครับขั้วบวกขั้วลบต่อให้ถูกต้อง ถ้าต่อไม่ถูกต้องก็ไม่ได้ยินเสียง นำตัวชี้เมาส์มาชี้ที่ขาอุปกรณ์ positive ก็คือขั้วบวกนะครับ อันนี้ก็คือ negative คือขั้วลบ คลิกที่อุปกรณ์ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ มีการแค่บอกแค่ลำดับของตัวลำโพงแค่นั้นเอง จากตัวอย่างคือลำดับที่หนึ่งตัวที่หนึ่งนะครับ speaker ตัวที่หนึ่ง ถ้าเราต้องการหมุนอุปกรณ์นะครับ คลิกที่ลำโพงเปียโซเสร็จแล้วคลิกตรงนี้ rotate นะครับ คลิกหนึ่งครั้งก็หมุน สามสิบ องศา ในบางครั้งในเราต่อในวงจรของ เบรดบอร์ดนะครับ ที่เราจะจำลองในการทำงาน ก็อาจจะจำเป็นจะต้องหมุนอุปกรณ์นะครับ สามารถคลิกแล้วก็หมุนได้ คลิกหนึ่งครั้งหมุน สามสิบ องศานะครับ สังเกตตรงนี้ขั้วบวกแล้วก็ขั้วลบเป็นค่ามาตรฐานหรือ default ของอุปกรณ์นะครับ เมื่อลองคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ Mirror Component คลิกหนึ่งครั้ง สังเกตขั้วบวกจะย้ายมาตำแหน่งที่ขวามือ ลบจะอยู่ที่ซ้ายมือ ถ้าต้องการสลับเหมือนค่า default ก็คือคลิกอีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นการสลับขั้ว อันนี้เป็นเพียงการสลับขั้วในโปรแกรม Tinkercad เท่านั้นนะครับ ซึ่งในอุปกรณ์จริงที่ใช้งานก็คือจะถูก fix ไว้แล้ว จากตัวอย่างของจริงตัวนี้ก็คือขั้วบวกนะครับ เป็นค่ามาตรฐานนะครับ แต่ในโปรแกรม Tinkercad เนี่ยเป็นเพียงจำลองการทำงานนะครับ เราจะสามารถสลับขั้ว ตามความต้องการเพื่อที่จะง่ายในการลากเส้นวงจรนะครับ ก็ทางนั้นแล้วให้เข้าใจตรงนี้เป็นแนวทางเดียวกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างการเลือกใช้อุปกรณ์หรือการทำงานของลำโพงเปียโซนะครับ เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งในโปรแกรม Tinkercad เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้ใน อี พี ต่อๆไปเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ ที่ใช้ในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป และใน อี พี ต่อๆไปนะครับ แอดก็จะได้นำเสนอในการวาดรูปวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้งานจริงให้สวยงามนะครับ แล้วก็ทดลองทดสอบจำลองบนโปรแกรม Tinkercad ตลอดจนในอนาคตก็อาจจะเป็นสร้างเป็นแผ่นวงจรพิมพ์หรือแผ่นปริ้น พี ซี บี ในอนาคตนะครับ ติดตามกันไว้นะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดโอกาสในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ